พี่หนุ่ยเราอยู่ไหน
เอาล่ะตอนนี้เราย้ายกันมาอยู่ในคลาส Zumba นะฮะ
Zumba Zumba
Zumba Zumba
จะให้ทั้ง3คนแข่งเต้นกันแล้วเราก็ยังอยู่กับดีเจอ๋องคนเดิม
ถูกต้อง
<laughs> ครับ
พี่
ทำไมทำได้ทุกอย่างเลยอะพี่
อ๋องเป็นเทรนเนอร์ที่ทำได้ทุกอย่างเลยสอนเต้น
ครับ
Zumba ด้วยเหรอคะ
ครับผมใช่ครับ
จริงเหรอคะ
ซุมบ้ามันต้องพริ้วๆนะ
ใช่ใช่ต้องฟิลนิดนึง
แล้ว อย่างพี่หนุ่ยอย่างเงี้ยเป็นคนไม่ค่อยออกกำลังกาย
ครับ
เขาต้องเตรียมความพร้อมยังไงก่อนมาเต้น Zumba บ้าง
คือมันเน้นเรื่องของความสนุกสนานนะฮะเรา
ค่ะ
ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากครับเตรียมแค่ร่างกายและจิตใจแล้วนอกนั้นก็ปล่อยไปตามเสียงดนตรีแค่นั้นเลย
อ๋
ค่ะแล้ว
ง่าย
มันได้กล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างคนท้องแบบหนูเต้นได้ไหมแบบนี้
อ
ๆอ๋อได้ครับคือเวลาเราเต้น Zumba เวลาขยับเราจะขยับทุกส่วนของร่างกาย
ค่ะ
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยทุกส่วนเนี่ยมันจะทำงานร่วมกันหมด
Zumba นี่มีทุกสาขาของ Virgin Active ป่ะครับ
มีทุกสาขาครับ
ทั้งที่ Empire
อ๋อ
Empire
เอ็มควอเทีย
Emporium
ใช่
Westgate และ
เวสเกตมีที่ไหนอีกที่หนึ่ง
Westgate Discovery กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ครับ
Discovery
โอเค
เอ้าถ้าอย่างนี้คนน้องเต้น Zumba ได้ก็ไป S2O ได้
อ่า
เราควรพักผ่อนก่อนเราจะไม่
เอ้า
อ่า
ก็เต้น Zumba ได้บอกเลย
ครับ
อ่ะพี่อ๋อง
ครับผม
พี่อ๋องลองดูสิ
ให้ดูเลยผู้เข้าแข่งขันของทั้ง3คนใครดูมีแววที่สุด
อ่า เออ
คิดว่าจะชนะ
มีแววถ้าเกิดดูจาก
พี่ย่าคะเขาแข่งเต้นเขาไม่ได้แข่งโค้ชค่ะ
<laughs> ด้วยสรีระด้วยสรีระแล้วคิดว่าน่าจะเป็นพี่ธัญญา
ไม่ใช่ต้องไปโค้ชทำไมคะ ว้า
อ่า
ย
น่าจะเหมาะน่าจะเหมาะ
บอกกติกาก่อนดีไหมกติกาคือเราจะให้ทั้ง3คนเนี่ยเต้นประชันกันความเป็น Zumba ใครเต้นเข้าตาเทรนเนอร์ดีเจอ๋องคนนี้นะคะมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะไปผู้ชนะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นและผู้ชนะเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้เลือก
เข้าตาเทรนเนอร์ได้ เลือกแผ่นป้าย
แผ่นป้ายที่อยู่ข้างหลังนี้ของเรา
มีแผ่นป้ายให้เลือกด้วย
คือเลือกนะฮะไม่ใช่เลือกให้กับตัวเองอย่างเดียวเลือกให้เพื่อนด้วย
เลือกคะแนนข้างในจะมีคะแนนอยู่ซึ่งเราไม่รู้ว่าได้คะแนนเท่าไหร่เลือกไปนะคะอ่ะ
โอเค sample ก่อน sample ก่อน
sample
น่าดีครับ เวียงแขนดี
เอาอีก
โอเคขวา
เอาอีก ไป สีลม สีลม ไปอีกอ้าวไปอ้าวสีลมอ้าวอ้าว
ไม่ใช่แล้ว
มันมากเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ Zumba นี่มันอีบ้าแล้วไม่ใช่ Zumba แน่นอน
ลูก
มันมากเลยอ่ะ
แต่คน
หนูเต้นหนูเที่ยวสีลมบ่อยแล้วลูก
ที่น่าจะเป็นสุดเทรนเนอร์อ๋องอย่างนี้เลยนะ เทรนเนอร์อ๋องอะออกสุดฤทธิ์เลยนะ แหม
อย่าไปพูดอย่างนั้นอย่านะอ๋องอ้าวพร้อมไหมครับพร้อมแล้ว
พร้อมครับ
เริ่มแข่งได้เลยฮะ
ยังไงฮะ
เอาด้วยเอาด้วยเต้นด้วยชอบ
ระวังลูกระวังลูก
แหมพี่อ๋องได้ใจมากเลยถ้าสะกิดตูด
โอเคมา
เราได้อย่างนี้นะทำได้อย่างนี้
แบบนั้นดีครับ ต่อไป มากางแขนดี เฮ้ เฮ้
สีหน้าด้วย
เยี่ยมครับ
พี่วู้ดดี้สีหน้าค่ะ สีหน้าสีหน้า
โอเค
สีหน้าค่ะพี่ยาสีหน้าหายสีหน้าค่ะ
ด้านบน
สีหน้าค่ะสีหน้าสีหน้า
ดีครับ เฮ้ ดีมาก บูม บูม บูมบูมบูม
ดีมากค่ะ
เฮ้ เจ้า ดีครับมา
สีหน้าค่ะหนูสีหน้าค่ะ สีหน้าค่ะ โอเคสนุกเลยสนุกเลย สีหน้าค่ะธัญญา
เย้มัมโบมัมโบ
ดีมากค่ะ
เหยียดแขนครับมาเหยียดแขนด้านหน้าดีครับ เออ
พี่ยาอย่าแพ้อย่าแพ้ ยิ้มค่ะยิ้มยิ้มเข้าไว้ ยิ้มเข้าไว้ค่ะทุกคน
ดี ยก เฮ้ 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 เฮ้
พี่ยาหน้าหายค่ะหน้าหาย
มาดีครับเหยียดแขนด้านหน้าด้านบนก่อนเร็ว
เล่นหน้าด้วยค่ะเล่นหน้าด้วย ดีมากค่ะดีมากค่ะ
Go
เหนื่อยแล้ว
ยิ้มค่ะยิ้มด้วยยิ้มด้วยหน้าแบบพี่เจนจักริน อีก1 นาที อีก1 นาทีเอาเร็วหน้ามาสุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายแล้วค่ะยิ้มมายิ้มมาเด้เด้ ว้าวว้าว
เอาใหม่
30 วิค่ะไปหยุดนะไป เด้เด้เด้ ยิ้มค่ะยิ้มจากยิ้มค่ะ
เยี่ยม
ได้ 73 วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
มันเมื่อยตรงยิ้มหน้านี่แหละ
ชอบมากเลย
มันเมื่อยตรงยิ้มนี่แหละ
feel มาขอบคุณค่ะ นี่
สนุกมากฮะ
แจ็ค
คือเรา
ไม่กินนะไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำ
แจ็คไม่ใช่
เดี๋ยว
แจ็ค
เข้าไปล้างมือ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้แต่แล้วอุ้ยเหนื่อยไหม
ในใจเราคิดว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์ Virgin Active อย่างเดียว
สนุกไหม
มีความสุขมากเหนื่อยโคตร
สนุกไหมพี่ยาสนุกไหมอ้วน อ่ะ
ตัดสินเลยดีกว่าฮะว่าชอบคนไหนให้คะแนนคนไหน
คนที่มี feel ที่สุดที่เต้นได้ถูกใจสะใจของพี่อ๋องที่สุดค่ะ
ถ้าเกิดว่าถามเรื่องของ
ค่ะ
feel นะครับถือว่าให้ 3 คนคะแนนเท่ากันหมดเลย นะครับแต่คนที่เต้นได้ด้วย
ค่ะ
feel มาเต็มด้วย
ใช่
นะครับรอบนี้ขอยกให้เขาครับคุณแจ็คครับ
ทำลายข้าวของฉันออกได้คนเอ็มมาภูมิ ฉันออกเต็ม
ต้องออกหน้าด้วย
ฉันต้องได้
อ้าว
แหมลูก
ไป
งั้นแจ็คเป็นคนเลือกป้ายถูกไหม
ยังไง โอเคฉันไม่เป็นแจ๊คฉันเป็นบุ๊กโก้
เดี๋ยวอยู่ดีก็เป็นตุ๊ดทำไมเนี่ย
ไม่มัน
เดี๋ยวให้แจ็ค
แจ็คเลือกป้ายให้กับตัวเองและให้กับพี่ๆทั้งสองคนด้วย
เลือกป้าย
ยินดี
ตอนนี้พี่อ๋องเหมือนก็ไม่ได้หายใจนะตอนนี้หายใจทางหันกระเดือก
ครับ ทั้งเหงือก
เฮ้ยแต่ได้แรงแบบโอ้โห
ออกมาทั้งเหงือก
โอ
burn เยอะมากเลย้นะอันนี้ดี
สนุก นี่ขนาดคนท้องแค่ว้าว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 ยังเหนื่อยเลยอ่ะมาเลือกป้ายกัน
อ่ะผมเอา SO ป้าย2ครับ
ยืนหน้าป้ายเลย
คุณเอาอันนี้นะอย่าเพิ่ง
อ่ะ
ยืนหน้าป้ายไปก่อนนะ
เปิด
เลือกให้คนอื่นได้ป่ะเอาเลือกคนอื่นกับตัวเองก่อน
เลือกให้คนอื่นด้วยอีก2ป้ายให้พี่วูดดี้อันไหน
ผมเอาหมายเลข2ให้พี่วู้ดดี้หมายเลข1
อ่ะ
พี่วินนี่ยืนหน้าป้ายเลยฮะ
ยืนอยู่นี้นะอย่าเพิ่งเปิด
พี่ธัญญาพี่ธัญญา
พี่ยา หมายเลข3แล้วกัน
หมายเลข 3 อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูคะแนนกันแต่ว่ารวมคะแนนของเก่าก่อนแจ็คตอนนี้มีอยู่30คะแนนพี่ธัญญามีอยู่33คะแนนพี่วูดดี้มีอยู่33คะแนนเท่ากันตอนนี้เราจะมาตัดสินกันด้วยอันนี้
3 โอเค
ที่แน่ใครคะแนนสูงสุดในรอบนี้รวมแล้วเนี่ยก็จะได้บัตร Membership จาก Virgin Fitness Active
อ่ะ
นะ Virgin Active นะครับ1
ใช่ ค่ะ
ปี
ค่ะเฮ้ยอย่าเพิ่ง
Yes
เดี๋ยวแจ็ค
แอบดูไอ้อ้วน
อ๋อยัง
นี่นะอ่ะเปิดของพี่ย่าก่อน
มาดูกัน
ลุ้นฮะลุ้นฮะ
1
คุณธัญญา
2 3
2 3 แนนอ่ะ
คุณนี่
มาที่พี่วูดดี้
เปิด
พี่เปิด
ให้เขาเปิดเองดิ
เลยเปิดเลยเปิดเลยมา
พี่เปิด
1 2 3
1 2 3
โอ้
เย
5 คะแน้นเป็น38คะแนน มาถึงคุณแจ็คแฟนฉันอาจจะโดนลบก็ได้ใครจะไปรู้
คุณแจ็ค ดูสิอันที่ไม่เลือกกี่คะแนน
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยน
อันที่ไม่เลือก
ไอพี่ไม่เลือก
ไม่เปลี่ยน
กี่คะแนนอันที่ไม่เลือกกี่คะแนน
พี่ไม่เลือก
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ทำไมไม่ให้เปลี่ยนก่อนล่ะ
อันนี้
รีบไปไหนเนี่ยโอ้
อาจจะเป็นติดลบเว้ย
มีติดลบเหรอ
มี
เต้นดีเลือกให้ตัวเองแพ้อยู่แล้ว
ฮะ
1 2 3 3
มันแน่อยู่แล้ว
ส่วนคนที่แพ้จะต้องโดนทำโทษ
นอนมาเลย
โดยการ
อะไร
ทำความสะอาดที่นี่
1 วัน
กลายเป็นว่าคนที่ชนะก็คือพี่วู้ดดี้ค่ะ
เอางี้อยากรู้ฮะ ถ้าคุณผู้ชมที่ดูทางบ้านอยู่ อยากมาเต้นแบบนี้ต้องมาเวลาไหนบ้างฮะ
ของเราจะมีคลาสตัว Zumba นะครับทุกๆ ช่วงเวลาของในแต่ละคลับอยู่แล้วนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดทั้ง 3 คลับเลยไม่ว่าจะเป็นสาขานี้นะครับ Empire Tower นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Emquartier The EmQuartier นะครับแล้วก็ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
แสดงว่ามีทุกวันแต่ต้องไปดูตาราง
ใช่ต้องดูตารางเวลาครับของเรา
จองคลาสผ่าน
คือวิ่งเข้ามาแล้วมาแย่งกันเต้นหรือเปล่า
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นยังไงฮะที่นี่
ก็คือของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติว่าสมัครเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยครับของเราเนี่ยจะสามารถจองคลาสเช็คคลาสได้จากแอปพลิเคชันใช่ผ่านมือถือของเราเลยใช่
ค่ะ และเห็นว่าที่ Virgin Active เนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะเลย
ใช่ครับ
เรายังไม่ได้ไปดูกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูทุกอย่างเลยเพราะกิ๊บชอบ
อยากเห็นสระอยากเห็นสระ
กิ๊บอยากเห็นห้องเกลือกับ sleeping
เดี๋ยวขอลงเองเดี๋ยวขอ
ห้องเกลือจากฮิมาลัย
หนูเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูต้องเก็บผ้าอะไรทำความสะอาดที่นี่ให้หมด
ผมแอบรู้มาว่าในห้องน้ำเขาหรือห้องแต่งตัวเนี่ยสวยมาก
มีจริง
เดี๋ยวคุณต้องเก็บกวาดแน่นอนไม่ต้องห่วง
ได้ทำทุกอย่างคุณได้เห็นทุกซอกของ Virgin Active Fitness Club แน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมกันให้ทั่วเลยดีกว่าว่ามีอะไรเองขอบคุณพี่อ๋องมากค่ะ ไป พาผู้แพ้ไปดู
ได้เดี๋ยวผมไปหาเจ้าของคุณนาธานไป
ใคร
อะไรนะ
ใคร
ริชาร์ดแบรนสัน
เออ
โอ้
นาธานโอมานก็มาว่ะ ไป
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ รออะไรครับ กดเลยครับ กดเลย
กด
กดเลยครับ
ตกใจ
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe
โอ้ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดสิครับ